โรงพยาบาลศูนย์ที่ใหญ่ที่สุด บรรยากาศโรงพยาบาลใหญ่ในเขตที่อยู่นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบจะ 10 โมงค่ะ ที่นี่เป็นเหมือนกับศูนย์พยาบาลที่ใหญ่ที่สุดในเขตหว่ำแลนด์นะคะ ชื่อว่าคาร์ลสตาค่ะ แล้วก็ระบบ New Normal ของที่นี่นะคะ จะเห็นว่าคนมาโรงพยาบาลน้อยมากเลยจ้า ระบบจอดรถอัตโนมัติค่ะ คือเราจะจอดรถแล้วก็จะมาเอาบัตรคิวแบบนี้นะคะ ที่จะมีการชำระเงินผ่านบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตอัตโนมัติค่ะ ว่าจอดกี่ชั่วโมงออกกี่ชั่วโมงนะคะ ทุกคนก็จะทำแบบนี้ค่ะ จะมีตัวเลขบอกจำนวนที่จอดรถที่ว่างนะคะ แล้วก็เหลืออีกกี่คันที่จะเต็มประมาณนั้นค่ะ เราก็จะดูจากเครื่องอัตโนมัติได้เลยจ้า แต่วันนี้นะคะที่จอดรถว่างมากเลยค่ะ ปกติจะแน่นมากเลยนะคะ ระบบการมาหาหมอที่โรงพยาบาลของสวีเดนนะคะ คือเราต้องมีการจองคิวผ่านระบบอินเทอร์เน็ตก่อนนะคะ น้อยคนมากที่สามารถ walk in หรือเดินเข้ามาที่โรงพยาบาลได้เลยค่ะ จะต้องมีบัตรคิวและนัดหมายเวลาที่แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นบรรยากาศในโรงพยาบาลนะคะ มันจะไม่หนาแน่นค่ะ ทุกคนจะต้องรอตามคิวเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะป่วยมากป่วยน้อยก็ตามจ้า นอกจากอาการแบบฉุกเฉินโคม่าจริงๆนะคะ จะมีรถฉุกเฉินไปรับที่บ้านแล้วก็มารักษาอย่างเร่งด่วนค่ะ
Hej, hej!
มันเป็นการช่วยเหลือตัวเองครั้งแรกในโรงพยาบาลของวันเลยค่ะ ตื่นเต้นมากเลย ออกไปทางไหนอะเมื่อกี้เข้ามาแล้วเลี้ยวขวาสุด <laughs> ตื่นเต้นมาก เพราะว่าภาษาสวีเดนวันไม่ค่อยเก่งนะคะ แล้วก็ ศัพท์ทางการแพทย์ด้วยค่ะ แต่ก็พอจะบอกเขาได้ว่าช่วยพูดภาษาอังกฤษหน่อยได้ไหมนะคะ การเช็คสุขภาพตรวจมะเร็งปากมดลูก แล้วก็มะเร็งเต้านมเนี่ยจะทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ ทุก2ปี ทุกปีครึ่งอะไรประมาณนั้นค่ะ ด้วยระบบแบบคล้ายๆ 30 บาทรักษาทุกโรคเหมือนที่บ้านเราค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในโรงพยาบาลนะคะ Hej då. Klar? Ja? Duktig jag? Kan gå alene första gång.
Oh ja, jag är 65 år tror jag.
Ja, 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 ja.
Jag är 67, 63.
มาตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ โรงพยาบาลศูนย์ที่ใหญ่ที่สุดของหว่ำแลนด์นะคะ คือถ้าเป็นการตรวจแบบที่ใช้เทคนิคมากๆนะคะ ในเมืองที่วันอยู่มันจะเป็นเมืองเล็กๆ โรงพยาบาลที่นั่นคล้ายๆกับศูนย์อนามัยค่ะ เขาก็จะส่งตัวมา หรือว่านัดมาที่โรงพยาบาลใหญ่ๆค่ะ ซึ่งจะมีอยู่2ที่นี่คือคาร์ลสตานะคะ แล้วอีกที่หนึ่งคืออาราวิกาค่ะ ซึ่งบางครั้งเราอาจจะต้องไปที่อาราวิกาเป็นเมืองเล็กๆ แต่สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปเที่ยวนะคะ วันไหนที่ว่างๆค่ะ นี่คือโรงพยาบาลใหญ่ ศูนย์ของคาร์ลสตาเลยนะคะ พวกแบบผ่าตัดใหญ่ทำคลอดใหญ่อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เครื่องมือที่ ที่ เป็นเครื่องมือใหญ่ ก็จะอยู่ที่นี่ค่ะ นี่จ้า แล้วก็ตรงนี้มันเป็นตึกอะไรก็ไม่รู้ค่ะ สวยมากๆเลยจ้ะ มันก็จะเป็นเมืองเก่าๆหน่อยนะคะ <laughs> นี่ค่ะ ตึกข้างหลังสวยมากเลยค่ะ นี่อ้อมันเห็นชื่อโรงพยาบาลฝั่งนี้ เดี๋ยวนะคะ ให้ดูจ้า คนที่เข้ามาสู่ระบบของสวีเดนแบบ มีเหมือนแบบบัตรประชาชน หมายเลขบัตรประชาชนของสวีเดนก็จะได้รับการตรวจสุขภาพแล้วก็รักษาสุขภาพแบบ โดยอัตโนมัตินะคะ เข้าสู่ระบบอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ทุกคนนะคะจะได้รับจดหมายแจ้งให้มาตรวจสุขภาพแบบนี้อะค่ะ เราก็จะมาตามนัดหรือถ้ามาตามนัดไม่ได้ก็จะมีการเลื่อนนัดผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ นี่ก็คือเป็นใบนัดเข้าศูนย์โรงพยาบาลใหญ่ค่ะ Ja, vi har. Ja, vilken bröd vill du ha? Det är här ni Mia ni.
Det är något mer vi ska ha?
Ja.
Jag har inte kommit dit än. Lite fläskfilé. Du får faktiskt lugn.
Det?
Ja.
Ja, ser ut bra.
Lite potatissallad med då.
Ja.
Nej.
ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่กดติดตามและกด Subscribe ให้นะคะ ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ